สวัสดีครับผมกิมตลาดพลูนะครับวันนี้จะพาเพื่อนมาพบกับสมเด็จฟ้าผ่าของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีกันนะครับสำหรับสมเด็จฟ้าผ่านะครับผมมีการจัดทำคลิปไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นหรือคลิปยาวเนี่ย หลาย EP แล้วนะครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับเพราะว่าเป็นพระหายากนะครับแล้วก็เป็นที่แสวงหาแก่หมู่ลูกศิษย์เป็นอย่างมากจำนวนการจัดสร้างเนี่ยเพียง108องค์ตัวจริงหายากแต่วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาพบ กับอีกองค์หนึ่งนะครับแล้วก็อีกวรรณะหนึ่งนะครับเพราะว่าพระรุ่นนี้มีหลากหลายวรรณะนะครับแล้วก็เป็นพระที่พบเจอได้น้อยแล้วผมเนี่ยเมื่อไหร่ที่ผ่านมือแล้วหรือว่าได้เช่าหาบูชาจากลูกศิษย์มาแล้วเนี่ย ผมจะทำคลิปให้ได้ทุกๆครั้งนะครับเนื่องจากเป็นพระที่ผมค่อนข้างชอบเป็นอย่างมากแล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นนะครับเป็นพระหายากของหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่แบบนี้เลย ประวัติเนื้อหาเนี่ยผมทำไปแล้วหลากหลาย EP นะครับเข้าไปย้อนดูกันได้นะครับ องค์นี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวรรณะนะครับส่วน ฐานด้านล่างนะครับเป็นขาโต๊ะเนี่ย องค์นี้ค่อนข้างชัดนะครับเพราะว่ากดเนี่ย ค่อนข้างแอ่นมาด้านหน้านะครับ แต่ตัวองค์พระเองเนี่ยเหมือนมีประกายทองอยู่ในองค์พระนะครับ เป็นโซนพระพิมพ์ล่ำบึกอีกหนึ่งพิมพ์นะครับนี่แบบนี้เลย นะ ดูการกดข้างนะครับกดข้างแบบโบราณนะครับถ้าเป็นฟันตัดหรืออะไรอย่างนี้ต้องพิจารณาให้ดีนะครับเนี่ยมีการกดด้วยนิ้วมือแบบนี้คือแอ่นมาด้านหน้านะครับ เมื่อแอ่นมาด้านหน้าเนี่ยพิมพ์หน้าก็จะค่อนข้างชัดนะครับนี่แบบนี้ กดแบบโบราณนะครับอยากให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับแบบนี้แท้ดูง่ายนะครับ แท้ดูง่ายนะครับ เดี๋ยวให้ชมด้านหลังกัน ถ้ามีโอกาสก็จะเอามาทำ คลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ เขาเป็นพระที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวนะครับของหายากอยากให้เพื่อนได้รับชม ไปพร้อมๆกันเลยนะครับของหายากก็นานๆมาทีก็อยากให้รับชมกันนะครับหากเพื่อนๆท่านไหนนะครับมีแบบนี้สมเด็จฟ้าผ่าของหลวงปู่โต๊ะบุดูฉิมพีส่งมาขายกิมตลาดพลูได้นะครับยินดีรับเช่าตลอด 24 ชั่วโมงนะครับส่วนวันนี้ผมกิมตลาดพลูขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ